สิ่งที่ต้องระมัดระวังเมื่อเราต้องเดินทางไปอินเดียคืออะไร
ก็ สิ่งที่ต้องระมัดระวังที่สุดเลยนะล่าสุดเนี่ย
อ่า อ่า
อาตมาเนี่ยเดินทางไปอยู่ประจำอยู่ที่นิวเดลีเพื่อไปเรียนภาษาอังกฤษนะครับ
อ๋อครับ
ก็ ปกติอยู่วัดไทยพุทธคยาเนี่ย วัดไทยในเขตสังเวสีเนี่ยไม่เคยท้องเสียเลย
อ๋อไปอยู่เมืองหลวงท้องเสียได้เหรอ
<laughs> คือบางทีเราไปกินอาหาร
เออ อ่า
ของท้องถิ่นหรืออาหารประจำชาติรัสเซียเป็นพวก
อ๋อ ลัสซี่ลัสซี่อ่า
เครื่องดื่ม
อ่า
ซึ่งอาหารบางอย่างอาจจะปรุงข้างทางข้างถนนอาจจะสกปรก
ครับ
ซึ่งเชื้อโรคเนี่ยเรามองไม่เห็นนะครับญาติโยม
อ่าอ่า
เพราะฉะนั้น คือเกิดอาการท้องเสียอยู่2 ครั้ง
ครับ
ก็ลำบากครับลำบากเพราะฉะนั้นเรื่องการเดินทางอินเดียเนี่ยใครมีโรคประจำตัว
อืม อืม
ก็ควรจะเตรียม เรื่องยารักษาโรคไปด้วยเพราะว่าหมออินเดียก็ไม่เหมือนหมอไทยนะครับ
ครับ
หมออินเดียก็ ดูแลอาจจะไม่ดีนะอาจจะไม่ดีเท่าหมอไทยก็ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมยาที่หาซื้อไม่ได้ในอินเดีย
อืม อืม
คนบางคนมีโรคประจำตัวต้องเตรียมไป
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องกระเป๋าเรื่องของมีค่าเนี่ยพยายาม
อ่า
อย่าเอาออกมาโชว์
อ๋อ
คือบางทีเหมือนเอาแหวนเอาสร้อยคอทองคำเอาของมีค่าไปโชว์ให้คนอินเดียเขาเห็นเพราะฉะนั้นคนอินเดียก็เหมือนคนไทยคนไทยก็มีทั้ง
อ่า อืม
ทำอาชีพสุจริตและมิจฉาชีพก็มี
อืมอืม
ทีนี้คนอินเดียเนี่ยก็มีเหมือนกัน
มีเหมือนกันนะ
เพราะว่าประชากรเขามากเพราะนั้นคนจนเขาก็มาก
พันกว่าล้าน ครับผม
เพราะนั้นเราไปอวดร่ำอวดรวยไปโชว์ของมีค่าอาจจะเกิดอันตรายต่อตัวเองได้
อืม อืมครับผม
แล้วก็ เรื่อง <coughs> การซื้อของ
อ่าอันนี้สำคัญ
นะ การซื้อของก็คือ
การช้อปปิ้งช้อปปิ้ง
การช้อปปิ้งก็ได้
อ่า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 
หรือการไปช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับ
<laughs>
คนอินเดีย
อ่า อ่า
คือส่วนใหญ่เนี่ยคนไทยหรือจะเดินคนไทยหรือใครก็แล้วแต่เนี่ยเดินทางไปอินเดียเนี่ยชอบจะซื้อของฝาก
อืม
ข้าวของเครื่องใช้เพราะว่า ค่าเงินสูงกว่า
ครับ
นะค่าเงินไทยตอนนี้ประมาณ1
อ่า
บาทแลกได้ประมาณ 1.8 1.89 ประมาณนี้นะครับ
อ๋อครับ เกือบ2 บาทเลยนะอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยก็ชอบช้อปปิ้งชอบซื้อของฝากนะเพราะฉะนั้นการซื้อของฝากเนี่ยฝากไว้นิดหนึ่งว่า
ครับ อืม
ส่วนใหญ่เขาจะตั้งราคาไว้สูง อาจจะประมาณเท่าตัว
อืม ครับผม
เพราะฉะนั้นมันต้องมีเทคนิคในการซื้อของเราไปถามราคาเขาเนี่ยอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อในครั้งแรก
ครับ ครับต้อง
ต้องทุติยัมปิตติยัมปิก่อนพุทธเจ้าจึงสอนในเรื่องราวของ
ครับผม อืม
ถามให้ชัดเจนก่อนนะ
อืม
คุณ ต้องมีทุติยัมปิคือครั้งที่สอง
ครับผม
ตติยัมปิคือครั้งที่สามต้องพยายามปฏิเสธหรือเดินหนี
อืม ครับผม
หรือทำท่าจะไม่ซื้อไม่เอา
อ่า
เดี๋ยวเขาก็จะลดราคาให้เรื่อยๆ
ต้องเล่นตัวนิดนึงต้องเล่นตัวนิดนึง
ต้องเล่นตัวนิดหนึ่ง
อย่าใจง่ายอย่าใจง่ายครับผม
อย่าใจง่ายอย่าซื้อง่ายเดี๋ยวจะถูกหลอก
ครับผม
แล้วมันจะมาช้ำใจภายหลัง
อ่าเดี๋ยวจะถูกแขกหลอก
นะ
อืม
<laughs> พอมาคุยกับเพื่อนเพื่อนซื้อได้ในราคา 100เราซื้อได้ในราคา50อย่างเงี้ย
<laughs> เออ อืม ครับ อ่าเดี๋ยวก็รู้สึก
เราก็ happy แต่ถ้าเกิดเพื่อนซื้อได้ในราคา50แต่เราซื้อได้ในราคา100เราก็
เศร้าใจ เพื่อนเศร้าใจ อ่า เออ
เสียใจทุกข์ใจไปเปล่าๆ
ครับผมอ่า
แต่มีหลักคิด
ครับ
อย่างนี้ครับ
อ่าอ่า
ถ้าซื้อได้ถูก
อ่า
ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเรา
ครับ
ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
อ่าอ่า
ถ้าเราซื้อได้แพง
อ่า
แสดงว่าเรามีเป็นคนมีเมตตาธรรม loving kindness มาก
อ๋อ
เมตตาช่วยเหลือ
positive thinking ไปเลยนะคิดในแง่บวก
<laughs> ใช่ ใช่
<laughs> สาธุ
คือถ้าซื้อแพงอย่าไปซีเรียสคือเราเป็นคนใจบุญเป็นมหาราณีมหาราชาช่วยทำบุญไป
เออ เออ อ่า ครับผม ทำบุญไปช่วยทำบุญ
ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจอินเดียไปครับคิดอย่างนั้น
ครับผมครับผมครับผมขอบคุณมากครับ